อันนี้เป็นเปโซ 20 เปโซนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราดู 50 เปโซไปละ เดี๋ยวเราดู 50 เปโซ อันนี้เป็นเงินฟิลิปปินส์ <coughs> เงินฟิลิปปินส์นะคะ อันนี้นั่งออกมาหาเงินดอลลาร์นะ จะไปต่างประเทศนะ ว่าก็เลยมานั่งดูตังค์ตัวเองเก็บไว้ อันนี้เยอะมาก ตอนนั้นไปแลกอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย แลกเงินเราไม่รู้ตอนนั้นแลกกี่หมื่นก็ไม่รู้ อยู่ที่นั่นนะคะ อันนี้ 20 เปโซเนาะ 20 เปโซหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ตังฟิลิปปินส์นะ นี่ตังฟิลิปปินส์เป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ มันไม่ค่อยชัดนะคะ โอ้ โน่นลงละ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่เงินเปโซเป็นอย่างนี้ เก็บไว้ <coughs> อันนี้ 100 เปโซนะคะ อันนี้ 100 เปโซ เขาจะมีตราสัญลักษณ์ของเขาอยู่ด้วยนะ ตรงเนี้ย แต่เนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างเรียบนะ พึบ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 นี่ง่ายมากเลยนะคะ นี่ 100 เปโซนะคะ หยวน 10 หยวนนะคะ อันนี้มีเงินหยวนด้วย 10 หยวนนี่เท่าไหร่นะ 50 บาทเปล่านะคะ 10 หยวน 50 นะคะ นี่ 10 หยวน ตังหยวนเราต้องเก็บไว้ อันนี้เงินเวียดนาม เงินเวียดนะคะ อันนี้เงินเรียล อันนี้ก็กระดาษนี่ก็สวยเหมือนกันนะ สีนี่สวย เห็นไหม เก็บไว้ดู เดี๋ยววันหลังให้มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวนั่งจัดตัวที่จัดตังนะคะ จัดตังต่างๆ เอาไว้เป็นกรอบ อันนี้เป็นพระราชวังเขมรินทร์นะคะ นี่คือพระราชวังเขมรินทร์นะ แล้วก็จะเป็นนาคนะคะ เป็นครุฑยุดนาคนะคะ ของอาณาจักรขอมโบราณ แล้วก็จะเป็นนาคนะคะ น่าจะเป็นนาค อันนี้ก็จะเป็นครุฑอยู่ข้างหลังเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นเงินหยวน ของคนจีนก็สวยนะ นี่หยวน นะคะ อันนี้เงินสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์นี่ก็คือเป็นดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ ตอนนี้น่าจะ 20 เท่าไหร่นะเนี่ย อันนี้ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ อันนี้ดอลลาร์สิงคโปร์ นี่ ใครเนาะนี่ รูปหล่อมากเลยนี่ เป็นผู้นำประเทศเขาหรือเปล่าเนาะ นะคะ ดอลลาร์สิงคโปร์ โอ้ย หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน 100,000 ดอง 100,000 ดองน่าจะเป็นเงินเท่าไหร่เนาะนี่ เป็นแสนเป็นล้านนะคะเนี่ย ใบหนึ่งเนี่ย จะใช้ยังไงหมดเนี่ย อันนี้เงินเกาหลีเนาะค่ะ นี่เป็นเงินเกาหลีด้วย แตงโมก็อยู่นี่เนี่ยหมดเนี่ย นี่